ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะในวันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งม็อกเทลนะคะหรือว่าเป็นพันธุ์นะคะบลูฮาวายในชื่อของบลูฮาวายนะคะซึ่งเป็นพันธุ์ที่ทำง่ายนะคะแล้วก็มีรสชาติอร่อยนะคะมีสีสวยงามเป็นสีฟ้านะคะ ซึ่งส่วนผสมของบลูฮาวายของเราก็จะเป็นน้ำเชื่อมบลูฮาวายนะคะที่มีจำหน่ายในท้องตลาดในห้างสรรพสินค้าคุณผู้ชมก็เลือกมาว่าจะใช้ยี่ห้ออะไรนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำสับปะรดนะคะแล้วก็มีในส่วนของเชื่อมนะคะแล้วก็มีโซดาแล้วก็น้ำมะนาว นะคะรสชาติก็จะออกมาเป็นสีสันประมาณนี้นะคะพอชิมรสชาติออกมานะคะผสมแล้วให้สีออกมาเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะคะก็จะได้กลิ่นหอมของเครื่องดื่ม นะคะที่เป็นบลูฮาวายสีนี้นะคะแล้วเราก็ผสมส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็นำมาตกแต่ง ปากแก้วนะคะ decoration ด้วยสับปะรดเชอรี่นะคะก็จะได้เป็นเครื่องดื่มที่ดับร้อนและเป็นเครื่องดื่มที่ทำง่ายทำทานในบ้านใช้เวลาไม่นานเพียงแค่ว่าเรามีส่วนผสมนะคะที่มีภายในครอบครัวเรานะคะมีน้ำมะนาวมีน้ำเชื่อมมีน้ำสับปะรดนะคะแล้วมีน้ำเชื่อมบลูฮาวายไว้นะคะเราก็สามารถนำมาเป็นเครื่องดื่มในการรับรองแขกรับรองงานหรือว่าใช้ในงานปาร์ตี้หรือว่าในงานสังสรรค์ได้ทำง่ายทำได้ไวนะคะแล้วก็ ไม่ยุ่งยากค่ะเราก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักน้ำแข็งใส่แล้วก็จะใส่น้ำพันตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพันธุ์บลูฮาวายของเรานะคะก็เป็นพันธุ์ที่มีสีสันสวยงามนะคะสีน้ำทะเล นะคะซึ่งท่านผู้ชมสามารถตกแต่งปากแก้วได้หลากหลายด้วยผลไม้นะคะหรือจะเป็นเชอรี่ใบมิ้นท์ใบสะระแหน่ก็ได้นะคะแล้วก็เราสามารถนำมาทำเป็น เครื่องดื่ม Welcome Drink ในการต้อนรับแขกเข้าพักในโรงแรม แล้วก็รับรองแขกด้วยอาหารว่างได้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ทำขนมจีบทำแซนด์วิช เตรียมไว้ที่จะ welcome แขกนะคะนำไปใช้ได้นะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ สามารถนำมาปรับใช้นะคะ ในการทำงานโรงแรมหรือร้านอาหารหรือว่าต้อนรับแขก ได้ด้วยนะคะค่ะสำหรับ การ welcome ด้วยเครื่องดื่มนี้นะคะ จากโรงแรมอะไรนะคะคุณนิว
ครับ จากโรงแรม BC-BAT Resort and Spa ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ถ้าถูกใจอย่าลืมกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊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 งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ